วีและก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 วี
อืม
วีนาวันนี้คือแบบว่า ทรงผมแบบ ฉ่ำมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างวันนี้ออกมาเดินแบบเป็นคนแบบแบบเซตแรกด้วยพี่ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
โอ้ ใช่ค่ะตื่นเต้นเหมือนกันค่ะตอนออกมาแล้วก็แบบจำตอนที่เดินออกมาเนี่ยจำภาพตอน สองพันสิบแปด ที่ประกวดได้เลยอะความรู้สึกเหมือนกันเลยเราปลื้มใจแบบดีใจมากๆที่เราได้มายืนบนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม โอ้แล้วก็พอออกมาปุ๊บคนเชียร์แบบเสียงเชียร์แบบวีนาวีนาป้ายเป้ยมาอย่างเงี้ยเป็นไงอ่ะตอนนั้นคือแบบ
ใช่ รู้สึกฮึกเหิมมากค่ะพลังมามากรู้สึกฮึกเหิมมากเลยแล้วก็รู้สึกขอบคุณนะคะแบบดีใจมากเลยที่คนมาเชียร์กันถึงหัวหินเลยวีนาก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนมาเชียร์ด้วยรู้สึก
พลังมาไหม อืม อืม
ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ
เดินปังมากแล้วก็เดินแบบปุ๊บปุ๊บชุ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 บแบบสวยจริงๆเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ เอาเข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 ากินให้เรา
น่ะ เขากินให้ใคร
<laughs> เออเอออ่าว่ากันไปว่ากันไปเราเราก็มาต่อเลยนะครับแล้วชุดวันเนี้ยพี่ได้แอบได้ยินมาบอกอย่างนี้ด้วยว่าหนูอะเจ็บเท้าเหรอลูก
ค่ะ นิดนึงค่ะเอาได้รู้ได้ไง
อ้าวก็ก็พี่เห็นอยู่ว่ามันแบบเป็นบวมๆแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นไงดีขึ้นหรือยัง
อ่า อ๋อ ดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นแล้วค่ะพอดีว่าช่วงนี้เอ่อใช้รองเท้าบ่อยใช่ค่ะใช้รองเท้าส้นสูงบ่อยแต่ว่าพยายามเดินให้เป็นปกติเจ็บก็เป็นทำให้มันเป็นเรื่องปกติอะค่ะเจ็บแต่ต้องอดทนไงเป็นนางงามต้องใส่ส้นสูงทุกวันน่ะเออ
ซ้อมหนักเนาะ อืม แล้วเมื่อเช้าก็ตื่นเช้าด้วยเมื่อคืนหนูนอนตีตีไหนเนี่ย
เมื่อคืนนอนตีสี่เอ้ยไม่ใช่
เมื่อเมื่อคืนเอานอนก่อนนอนก่อน
ตื่นตีสี่ค่ะแต่ว่านอนประมาณห้าทุ่มถือว่าได้นอนเยอะแล้วนะเมื่อคืนใช่ค่ะ
อืม เอาเยอะแล้วเหรอ ตื่นตีสี่ก็มาทำผมแล้วก็แต่งตัวตักบาตรอื
ใช่ มาตักบาตรตอนเช้าค่ะ ใช่
ม
ดีใจมากอะที่วันนี้คนมาเชียร์เยอะมากเลยอยากจะให้แพนกล้องไปดูมากเลยอะค่ะ
เนาะแบบเยอะมาก
รู้สึกดีใจมากเลยมาถึงหัวหินนะขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพจด้วยโอ้น่ารักจังเลย
ใช่ อืมพี่พี่อาร์ตี้ก็บอกว่าเอ้ยมาเลยเนี่ยเอามาแบบเชียร์น้องหน่อยอะไรเงี้ยอ่ะ Pageant Insider จะพูดอะไรพูดได้เลย
ค่ะ
เออ
ก็อย่างแรกนะคะขอขอบคุณนะคะ Pageant Insider นะคะที่คอยติดตามวีนาแล้วก็ให้กำลังใจวีนามาโดยตลอดนะคะหวังว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างนี้ไปอีกนานนะคะแม้กระทั่งหลังประกวดแล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากเลยก็คือ
เลิศ
จะต้องโหวตให้วีนาด้วยนะคะ
เออ
<laughs> โหวตให้วีนาได้นะคะที่ดอกจันสามศูนย์หนึ่งดอกจันศูนย์แปดนะคะสี่เหลี่ยมโทรออกหรือจะโหวตแบบบิ๊กโหวตก็ได้นะคะถ้าสมมุติว่าวีนาได้คะแนนอันดับหนึ่งเนี่ยจะเข้าไปในรอบ
อืม
ยี่สิบ หรือ สิบ คนเนี่ยอัตโนมัติเลยเป็นกำลังใจให้วีนาด้วยค่ะวีนาทำเต็มที่ทุกๆวันค่ะ
เลิศ สมมุติว่าสมมุติอันนี้สมมุติเฉยๆนะ
ค่ะ
สมมติว่าเราไปเอ่อประกวดแบบว่า เอ็ม ยู แล้วอะ
อืม
แล้วคราวเนี้ยสมมุติว่าพี่เนี่ยเป็นเวเน แล้วเราเป็นตัวแทนประเทศไทยเสร็จแล้วปุ๊บเขามีเพลงขึ้นแล้วเวเนเต้น
เออ
หนูจะสู้เขาไหม
เอาเต้นสิคะ
มาครับอ่ะสมมติอ่ะสมมตินะหนึ่งสองสามอ่ะ
เออเต้นให้ใหญ่กว่า
<laughs> เห็นไหมใครบอกเธอหลับเธอไม่หลับนะครับเธอตื่นนะครับ จมไหมจมไหมพวกเรา เอางี้อยากรู้ว่าทีมวีนามีเยอะขนาดไหน เข้ามาหาวีนาซิไป เข้าไปหาซิอะ เข้าไป มีกี่คน มีกี่คนเข้าไป เออเออเออแล้วไม่ใช่มีแค่นี้นะเอา bye bye หน่อย bye bye หน่อย ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะ หลบบ้างก็มีอะไรก็มี อ่ะอ่ะโอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็ให้น้องๆนะครับ ได้ถ่ายภาพกันก่อนนะครับวีนานะครับ เดี๋ยวเราจะมีอ่าน้องนะครับ อีกหนึ่งคนครับ เดี๋ยวเราจะมากันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคนเออนี่แหละ นี่แหละ